ก่อนจะไปเริ่มรับชมคลิปกันนะครับ ฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจกันหน่อยแล้วกันนะครับ โอเคผมก็คลิปนี้นะครับจะมาทำการอัปเดตข่าวสารของ eFootball สองพันยี่สิบสาม กันอีกเช่นเคยนะครับ ก็คลิปในวันนี้นะครับจะมาทำการยืนยันการแจกฟรีเพิ่มเติมทุกคนแล้วก็แพ็คที่จะเข้ามาใหม่ในวันจันทร์นะทุกคนก็จะมีอะไรมาบ้างเรามารับชมในคลิปนี้เลยนะครับ ก่อนไปรับชมมันก็ฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันเหมือนเดิมแล้วกันนะครับ และก่อนจะไปเริ่มเนื้อหากันในวันนี้นะครับ ในคอมเมนต์และมุมจอของเราคุณสามารถลุ้นมันและสนุกไปกับ ไลน์แอดนี้ได้เลย โอเคทุกคนก็อย่างที่บอกไปนะครับว่า วันจันทร์นะครับผมจะมีการอัปเดตเพิ่มเติมนิดนึงทุกคนแต่ว่าจะไม่มีการปิดอัปเดตนะทุกคน ก็จะมีการแจกฟรีเพิ่มเติมทุกคนแล้วก็แพ็คที่เข้ามาใหม่สองแพ็คด้วยกันนะทุกคนแล้วก็อีเวนต์การแจกฟรีนั่นเองนะครับ มาเริ่มมาที่ในส่วนของแพ็คกันก่อนนะทุกคนเรามาไล่เรียงกันก่อนนะครับสำหรับพฤหัสที่ผ่านมาทุกคนก็มีแพ็คเข้ามาใหม่ก็คือแพ็คของตำนาน Epic ทุกคนหรือว่าแพ็คของยูเวนตุสนี่นะครับนำทัพโดยอเล็กซานโดเดลเปียโรนะครับทุกคนพาเวลเนเวตและเอ็ดการ์ดาวิดนี่นะครับอันนี้ก็เป็นสามตำนานของม้าลายยูเวนตุสนี่นะทุกคนมานี่เลยนะครับก็เปิดได้ใครกันแล้วบ้างลองคอมเมนต์เข้ามาได้เลยนะครับก็สำหรับแพ็คนี้นะครับมีการแจกฟรีการเปิดฟรีหนึ่งครั้งด้วยนะทุกคนก็เปิดได้เกลือหรือเปิดได้ยังไงกันบ้างก็ลองคอมเมนต์เข้ามาได้เลยนะครับ และแพ็คที่สองก็คือแพ็คของ พี โอ ที ดับเบิลยู นะครับทุกคนหรือว่า Player of the Week นี่ทุกคนที่มาให้เปิดในสัปดาห์นี้นะทุกคนหรือว่ามาตั้งแต่วันพฤหัสที่ผ่านมานี่นะครับก็นำทัพโดยโมเมดซาร่านะทุกคนบาเรล่าและเกปาอาริสบาลากาเนี่ยนะทุกคนมานี่เลยนะครับก็อันนี้ก็เปิดฟรีด้วยหนึ่งครั้งทุกคนก็เปิดได้ใครกันแล้วบ้างลองคอมเมนต์เข้ามาได้เลยนะครับ และในส่วนของแพ็คพิเศษที่เข้ามาวันพฤหัสที่ผ่านมาทุกคนก็มีสามแพ็คด้วยกันนะครับ เริ่มมาที่แพ็คของทีมชาติอินโดนีเซียนะทุกคนก็มีการเปิดฟรีด้วยสามครั้งนะครับทุกคนประมาณนี้เลยนะครับสำหรับในส่วนของทีมชาติอินโดนีเซียนะครับและก็ต่อด้วยในส่วนของแพ็คที่สองก็คือแพ็คของทีมชาติมาเลเซียนะทุกคนอันนี้ก็เป็นการ์ดพิเศษเช่นกันนะครับก็คือเป็น full team ของทีมชาติมาเลเซียเลยนะทุกคนประมาณนี้เลยนะครับ และแพ็คที่สามก็คือแพ็คของ ทีมชาติของเรานะคนหรือว่าทีมชาติไทยเนี่ยนะทุกคนประมาณนี้เลยนะครับก็เป็นทัพช้างศึกของทีมชาติไทยนะคนหรือว่า full team ของทีมชาติไทยเนี่ยนะครับ ก็มีใครเหมาแล้วบ้างก็ลองคอมเมนต์เข้ามาได้เลยนะครับทุกคนหรือว่าเปิดฟรีได้ใครกันบ้างก็ลองคอมเมนต์เข้ามาได้เลยนะครับสำหรับการ์ดพิเศษนะคนก็เปิดฟรีแพ็คละสามครั้งเลยด้วยกันนะครับทุกคนเปิดได้ใครกันบ้างก็ลองคอมเมนต์เข้ามาได้เลยนะครับ และก็แพ็คที่มีอยู่แล้วนะคนก็คือแพ็คของ Club Selection ของ Manchester City นะคนที่เข้ามาตั้งแต่วันจันทร์ที่ผ่านมานะทุกคน ก็นำทัพโดยเจ้าคันเซโลนะทุกคนเออร์ลิงบราวน์ฮาแลนด์และเควินเดอบรอยน์เนี่ยนะทุกคน สำหรับแพ็คนี้นะครับก็จะหมดอายุในวันจันทร์นะทุกคนก็จะมีแพ็คใหม่เข้ามาแทนนะทุกคนหรือว่าแพ็คของ Club Selection แพ็คใหม่เข้ามาแทนเนี่ยนะทุกคน ประมาณนี้เลยนะครับสำหรับใครที่ยังไม่ได้เปิดก็รีบไปเปิดกันทุกคนเพราะว่าคุ้มมากๆนะครับทุกคนสำหรับแพ็คนี้นะครับเปิดได้ใครก็คุ้มนะครับทุกคนสำหรับในส่วนของ Club Selection ของ Manchester City นะครับ ก็จะหมดเวลา เก้าโมงเช้าของวันจันทร์นะทุกคนแล้วก็แพ็คที่จะเข้ามาใหม่นะครับก็คือแพ็คของ นี่เลยทุกคน Club Selection ของนาโปลีนะครับทุกคนนำทัพโดยวิกตอร์โอซิมเฮนนะทุกคนใส่หน้ากากด้วยนะทุกคนโคตรเท่เลยนะครับ ต่อด้วยในส่วนของควาเรสเคเลียนะทุกคนก็เป็นทีเด็ดของนาโปลีเลยนะทุกคนก็น่าสนใจมากๆนะครับ ต่อด้วยในส่วนของพวกโลเซโรอะไรประมาณนี้ทุกคนก็เป็นแปด feature ของนาโปลีเนี่ยทุกคนก็อยากได้ใครกันบ้างลองคอมเมนต์เข้ามาได้เลยนะครับส่วนตัวผมก็อยากได้วิกตอร์โอซิมเฮนนะทุกคนกับควาเคเทเลียมากๆเลยนะทุกคนก็ มีคิมมินแจด้วยนะครับทุกคนอยากได้ใครกันบ้างลองคอมเมนต์เข้ามาได้เลยนะครับคอมเมนต์คนไหนขอให้เปิดได้คนนั้นแล้วกันนะทุกคน บอกเลยว่าวิกตอร์โอซิมเฮนนะครับเกรียนมากๆทุกคนก็ตัวโกงแบบตึงๆเลยทุกคนบอกไว้เลยนะครับก็ใครที่ยังไม่รู้ว่าอยากได้ใครก็เล็งโอซิมเฮนไว้ได้เลยนะครับ และไม่ใช่แค่นั้นนะทุกคนยังมีในส่วนของแพ็คพิเศษนะครับที่เข้ามาใหม่ก็คือแพ็คของทีมชาติตุรกีเนี่ยทุกคนประมาณนี้เลยนะครับเป็นสิบเอ็ดทีมชาติของตุรกีทุกคนว่าสิบเอ็ดนักเตะของทีมชาติตุรกีเนี่ยทุกคนก็ประมาณนี้เลยนะครับ ก็น่าจะมีการแจกฟรีกันเหมือนเดิมคนสำหรับในส่วนของการเปิดฟรีสามครั้งเนี่ยทุกคนก็ประมาณนี้เลยนะครับสำหรับนักเตะของตุรกีทุกคนเป็นนักเตะดังๆเยอะแยะมากมายนะครับผมไม่ว่าจะเป็นในส่วนของ นักเตะของสโมสรอินเตอร์มิลานนะครับทุกคนเลสเตอร์นะครับโอลิมปิกมาร์เซยนะทุกคนโรม่าอะไรประมาณนี้นะครับ อตาลันตากาลาตาสรายก็มีนะครับทุกคน ก็เป็นนักเตะดังๆทั้งนั้นเลยนะครับอันนี้ก็อยากได้ใครกันบ้างก็ลองคอมเมนต์เข้ามาได้เลยนะครับคอมเมนต์คนไหนขอให้เปิดฟรีได้คนนั้นแล้วกันนะทุกคน ประมาณนี้เลยนะครับก็มีเข้ามาใหม่สองแพ็คด้วยกันทุกคนก็คือแพ็คของทีมชาติตุรกีนะครับแล้วก็แพ็คของ Club Selection ของนาโปลีนั่นเองนะครับประมาณนี้ครับทุกคนสำหรับในส่วนของแพ็คนักเตะที่เข้ามาใหม่นะครับแล้วก็ในส่วนของอีเวนต์นะครับทุกคนก็มีการเปลี่ยนแปลงหนึ่งอีเวนต์ด้วยกันนะครับก็คืออีเวนต์ของทัวร์อีเวนต์ลีกา บี บี วี เอ็ม เอ็กซ์ นะครับทุกคนสำหรับการแจกไอเทมสามดาวนะครับก็มีการเปลี่ยนแปลงวันจันทร์ด้วยนะทุกคนใครที่ ยังไม่ได้เคลียร์อีเวนต์นี้ก็ได้ไปเคลียร์กันด้วยนะครับเพราะว่าวันจันทร์จะมีการเปลี่ยนแปลงเช่นกันนะครับ ก็น่าจะเป็นการแจกไอเทมเหมือนเดิมทุกคนแต่ว่าจะเปลี่ยนรูปแบบไปด้วยทุกคนประมาณนี้เลยนะครับ ก็สรุปง่ายๆทุกคนจะมีการเปลี่ยนแปลงก็คือหนึ่งอีเวนต์ด้วยกันนะทุกคนแล้วก็สองแพ็คนี่นะครับแล้วก็จะมีการเปิดฟรีการเปิดแพ็คฟรีกันอีกเช่นเคยนะทุกคนประมาณนี้เลยนะครับ ก็ทั้งหมดทั้งมวลประมาณนี้ทุกคนหากผิดพลาดประการไหนต้องขออภัยไว้ด้วยเลยนะครับฝากกดไลค์กด subscribe เป็นกำลังใจกันเหมือนเดิมแล้วกันนะครับทุกคนไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับในวันนี้นะครับในคอมเมนต์และมุมจอของเราคุณสามารถลุ้นมันและสนุกไปกับ ไลน์ แอดนี้ได้เลย